สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้ก็มีงานสวยๆมาแบ่งครับ เป็นไม้รางนะครับ เป็นไม้พยุงงามๆเลยครับ ก็ขนาดความยาวตัวนี้ก็อยู่ที่ ก็เกือบเมตรสามสิบตีเป็นเมตรยี่สิบห้าแล้วกันครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้ยาวอยู่ที่ ก็เมตรสามสิบห้าได้น่าจะได้ครับ ยังก็เหลืออยู่ ก็แบ่งครับ รางละเจ็ดร้อยบาทครับ ความหนาก็จะประมาณนี้เลย สามเซนกว่า เอาไปรีดเอานะครับ ราคานี้ ถ้าให้รีดให้ก็บวกเพิ่มครับ แต่ก็ราคาแบ่งๆเนาะ พี่ท่านไหนที่เป็นช่างหรือพอจะทำเองเป็น สวยๆเลยครับ ลายไม้นะครับ ไม่ได้แตก พลิกให้ดู นี่ครับ มันเป็นลายครับ ตัวนี้ก็สวยเลยครับ ลายสวยมากครับตัวนี้ รางละเจ็ดร้อยบาทครับ ส่วนตัวนี้ไม่สวยเท่าไหร่ มันมีติดกระพี้หน่อยครับ ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ ขายอยู่ที่หกร้อยบาทครับ แบ่งครับ มีสี่ตัวนี้เท่านั้น ไม้รอบนี้มา ไม้มาราคาถูกก็แบ่งไปราคาถูกครับ ไม้มาแต่ละรอบราคาไม่เท่ากัน แบ่งไปครับ พอดีได้มาเยอะอยู่ งานไม่มีก็เลยแบ่งออกไป ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาครับ ขอบคุณครับ